ค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะ เราเอาแม่มะลินะคะ อาบน้ำนะคะ แม่มะลิของเรานะคะ อาบน้ำนะคะ เย็นชื่นฉ่ำใจเลยนะคะ
โอ้ยไหม
ค่ะโอ้ เออ
ยก
ค่ะ อาบน้ำนะคะ เย็นนะคะ พ่อควานก็อาบให้นะคะ สดชื่นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ไม่อยากไปแล้วนะคะ อยากอาบน้ำนะคะ กลางวันก็ร้อนนะคะ นี่เป็นช่วงเย็นนะคะ นี่เป็นช่วงเย็นค่ะ
โอ้ย
ค่ะเราก็จะพาไปที่นอนของเขานะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ให้กินน้ำแล้วนะคะ เราจะพาแม่มะลินะคะ ไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จก็เข้าไปที่นอนนะคะ โอ้เก็บอะไรกินนอกลูก ตุ่มข้างหลังแกก็ยังไม่หายนะคะ เราก็รักษาไปเรื่อยๆแหละค่ะ ตามอาการนะคะ เราก็รักษาไปเรื่อยๆค่ะ รักษาไปเรื่อยๆแหละค่ะ พ่อควานเอามาที่นอนนะคะ พ่อควานก็เก็บกวาดที่นอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือที่นอนของแกละค่ะ พ่อควานก็จะดูนะคะ พ่อควานก็จะดู ที่นอนทุกอย่าง เห็นต้นหญ้านะคะ เห็นต้นไม้ นี่คือ ต้นไม้ที่เขาว่ากินแล้วจะไม่คันไม่อะไรนะคะ เราก็ได้ค่ะ เราก็ไปหามานะคะ คำแนะนำของ แม่ FC นะคะ ที่แนะนำมาหาต้นอะไรต้นยา ที่เป็นกิ่งไม้ให้แกกินนะคะ เราก็ไปนะคะ เราอยากให้แกหายนะคะ ค่ะ แม่มะลินี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะมะลิของเราค่ะ เย็นแล้วแกก็เดินเลยนะคะ แกก็มีความสุขของแกนะคะ เล่นคนเดียวอยู่คนเดียวแกก็มีความสุขนะคะ ค่ะเราก็พ่อควานแม่ควานก็ไม่ทอดทิ้งเขานะคะ เขารู้เหมือนกันนะคะ รู้ว่าพ่อควานแม่ควานไม่ทอดทิ้งเขาค่ะ ค่ะ เห็นพ่อควานจะเอาหญ้ามาให้กินแล้วแกก็ เลยนะคะเหยียบทิ้งเลยนะคะตัวนั้นเหยียบทิ้งเลยค่ะ กิ่งไม้นั้นเหยียบทิ้งเลยนะคะ กิจวัตรประจำวันของพ่อควานแม่ควานก็คือ เช้าเที่ยง ก็คืออาบน้ำเย็น3 เวลานะคะที่เราให้แกให้เรา ให้แม่มะลิได้กินน้ำ เราไม่ให้ขาดน้ำนะคะ กลัวน้องหิวนะคะเราจะให้กิน3 เวลาเลยนะคะน้ำ เพราะเราอย่างว่าเนาะช้างแกก็พูดไม่เป็นนะคะแต่คนเลี้ยงก็ต้อง รู้นะคะว่าจะต้องให้แกกินกี่เวลานะคะ เหมือนคนเราล่ะค่ะก็ต้องกินน้ำเรื่อยๆนะคะ เห็นพ่อควานโยนอ้อยให้ รู้เลยนะคะ รีบคว้ามาเลยนะคะ ค่ะแกก็อารมณ์ดีนะคะ ดูแกเดินยืนส่ายหัว ส่ายไปส่ายมาเลยนะคะ เราได้อาบน้ำให้แก แกก็เย็นสดชื่นใจนะคะ แกก็ร่าเริงของแกนะคะ แม่มะลิ ได้อาบน้ำให้ก็เย็นกายเย็นใจเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จเราก็มีอาหารให้แก ได้ทานนะคะ ได้กิน มีอ้อยนะคะ ควานก็ให้กิน แต่ยังไม่ให้เยอะนะคะ ให้เยอะเดี๋ยวจะเหยียบ เล่นนะคะ รู้ เราก็จะเปลี่ยนอาหารให้แกเหมือนกันนะคะ เราก็ตกงานนะคะ ตกงานมาจากเกาะสมุยค่ะ เราก็ต้องสู้ชีวิตเนาะแม่มะลิ บางครั้งเรา แกก็คันนะคะ แม่ควานนี่ก็กลัวค่ะ กลัวช่วงหน้าฝนแหละค่ะ ไม่รู้ว่าช่วงหน้าฝนเราจะทำยังไงนะคะ แม่ควานก็จนปัญญาเหมือนกันค่ะ รอแต่พ่อแม่ FC ผู้ใจบุญนะคะ ที่จะกรุณานะคะ แม่ควานก็รอพ่อแม่ FC ผู้ใจบุญนะคะ ที่จะกรุณาแม่มะลินะคะ แม่ควานก็จนปัญญาค่ะ เพราะเงินเดือนของเราก็ไม่มีนะคะ รอผู้ใจบุญนะคะ ที่จะกรุณาแม่มะลินะคะ ค่ะ แม่ควานก็จัดออเดอร์เหมือนกันนะคะ พ่อแม่ FC ท่านใด ที่จะช่วยสั่งออเดอร์แม่มะลินะคะ ก็สั่งได้นะคะ ที่จะช่วยสั่งออเดอร์แม่มะลินะคะ ก็สั่งได้นะคะ เล่นมวยใส่แล้วนะคะ รู้นะคะว่าควานไม่อยู่ สุดยอดเลยนะคะ ลำมวยใส่เราเลยนะคะ เห็นควานขับรถออกไปนี่รู้เลยค่ะ ไม่ได้นะคะ ถ้าควานไม่อยู่เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ จะชกมวยใส่เลยนะนี่ แม่มะลินี่ ลำมวยใส่เลยนะคะลำมวยใส่แม่ควานเลยนะคะ เมื่อกี้ <laughs> รู้นะคะ ทุกเชือกราคาช้าง ช้างทุกเชือกจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีพ่อควานนี้ จะทำให้รู้เลยนะคะว่าแบบไหนนะคะ ถ้ามีพ่อควานอยู่ด้วยไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีพ่อควานอยู่เนี่ย มวยเริ่มขึ้นมาเลยนะคะ อาการเริ่มขึ้นเลยนะคะ ก็ฝากพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังกายกำลังใจให้แม่มะลิด้วยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านมากๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ